Oh, yang nok ta ni. Eh, jam ได้เลย Eh, dah hanya apa tak gerak. Faham. Mana yang? Beres tak? <laughs>
ค่ะและนี่ก็คือศูนย์เครือข่ายโรงเรียนเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะคะ ทั้งหมด สี่ โรงเรียนค่ะ เทศบาลหนึ่ง เทศบาลสอง เทศบาลสาม และเทศบาลสี่นะคะ โดยมีคุณบวรธีรวิทย์เฉลิมนะคะ เป็นผู้ดูแลและอำนวยความสะดวกในฐานะผู้อำนวยการกองการศึกษาของเทศบาลเมืองสุไหงโกลกค่ะ
ขณะนี้ท่านก็มานั่งให้กำลังใจกับ ทีมงานอยู่นะครับ
ค่ะแล้วก็รวมไปถึงท่านนายกเทศมนตรีเมืองสุไหงโกลกด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจที่มอบให้กันนะคะโอ้ยอดเยี่ยมมากค่ะ แล้วก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะขณะนี้ศูนย์เครือข่ายลำดับต่อไปค่ะ
ศูนย์เครือข่ายลำดับต่อไปนะครับ
เดี๋ยวลง YouTube นะ
เป็นศูนย์เครือข่ายที่มาจาก อำเภอตากใบนะครับ ศูนย์เครือข่ายกุลาวทองนะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะศูนย์เครือข่ายกุเลาทองจากอำเภอตากใบค่ะเคลื่อนเข้าสู่สนามแล้วค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ศูนย์เครือข่ายกุเลาทองนะคะที่ตั้งศูนย์ตั้งอยู่ที่โรงเรียนวัดชนทารามสุเหค่ะ
นำโดยผอ.บุญเยี่ยมเพชรศรีนะครับผอ.โรงเรียนวัดชนทาราม
ค่ะแล้วก็มีผอ.นิพนธ์สูงกิจวัฒนารัตน์นะคะผอ.โรงเรียนบ้านคลองคำค่ะ
ตามด้วยโรงเรียนบ้านนาใหม่นะครับผอ.สว่างอินทองครับ
ค่ะแล้วก็ตามมาด้วยผอ.ชาตรีริ้วกาญจนาผอ.โรงเรียนบ้านหัวคลองค่ะ